อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัดมหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง หกเจ็ดห้า เจ็ดหนึ่งสามสี่ สวัสดีค่ะ มาติดตามทันข่าวทันธรรมกับดิฉันณพวรรณ เกียรติเกษมสุขค่ะ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดสุพรรณบุรี อบรมหมู่บ้านอาสาพัฒนา ที่หอประชุมโรงเรียนสว่างอารมณ์ ตำบลบ้านกลุ่ม อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี นายสมศักดิ์เลิศพงษ์ภากร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ ข้าราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมโครงการ การฝึกอบรมในครั้งนี้ โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน หกสิบ คน รูปแบบในการดำเนินโครงการประกอบด้วย กิจกรรมการบรรยาย กิจกรรมนันทนาการ กิจกรรมฝึกทักษะสังคม กิจกรรมสัมมนา และกิจกรรมภาคปฏิบัติ โดยมีวัตถุประสงค์ ก็เพื่อให้ผู้ที่เข้ารับการอบรม มีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน ทางด้านเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้ในการพัฒนาหมู่บ้านและป้องกันตนเอง รู้จักบทบาทหน้าที่ตามพรบ จัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้รับความรู้และประสบการณ์ดีๆ เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม นำไปสู่หมู่บ้านที่เข้มแข็ง มีเสถียรภาพ สามารถพึ่งตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ ค่ะ และสำหรับคราวนี้นะคะ พระคุณเจ้ามีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังจากพระคุณเจ้ากล่าวนมัสการค่ะ
ขอเจริญพรคำว่าอาสาในในทางภาษาบาลีก็แปลว่าความหวังนะซึ่งในปัจจุบันนี้ในภาษาไทยเขาใช้เป็นไปในความหมายที่ว่า เต็มใจเต็มใจรับธรรมหรือว่าเต็มใจทำหน้าที่แทนเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งในการปฏิบัติที่จะต้องเป็นความหวังของหมู่บ้านเป็นความหวังของสังคม เป็นความหวังของ ชุมชน ที่จะต้องนำสิ่งดีๆเข้ามาในสู่สู่ในส่วนของหมู่บ้านเพราะฉะนั้นในทุกวันนี้จึงมีคำว่าอาสาสมัครนะเป็นส่วนมากนะซึ่งมีผู้อาสารับทำหน้าที่ในส่วนนี้ซึ่งก็ถือว่าในสังคมควรที่จะมีการส่งเสริมนะในส่วนของหน้าที่ที่เป็นอาสาสมัครอย่างในข่าวนี้ขอเจริญพร
ค่ะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้านะคะที่มีข้อคิดดีๆค่ะสำหรับทันข่าวทันธรรมนะคะได้หมดเวลาลงแล้วกลับมาติดตามทันข่าวทันธรรมได้ใหม่ในช่วงหน้าค่ะ อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.
สนใจติดต่อโฆษณากับทาง ดับเบิลยู บี ที วี ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สี่